หลายคันเฮาบ่ผิดก็สิเป็นหยัง
มากันดีๆกับเจ้าก็สิเป็นโทษเป็นพิษเป็นภัยปานนั้น
คำว่ามั่วสุมนี่ก็
อันนี้มันก็เฮ็ดสวนซื่อๆจ้ะบ่ได้มั่วสุมมีแต่ผู้อยากผู้ใหญ่
มีการเอายาเอาหยังมาเสพนะ
เอาอยู่ไสกะเบิ่ง
เฮาก็ถ่ายไป
ถ่ายไว้นะเจ้าลูกยังบ่ล่ะ
เฮาก็บ่ได้มาแบบ
ตกใจ
ไม่คือตกใจตื่นเฮ็ดหยัง
บ่เป็นหยังบ่ล่ะเจ้าบ่ผิดหยังบ่เป็นหยัง
คือมาสองเทื่อแล้วผมน่ะเขาแจ้งสองเทื่อแล้วผม
ผู้ใดแจ้งครับ
เอาใจดี
ผมบ่บอกผมบ่บอก
เขาอยากตรวจปัสสาวะเบิ่งคันบ่มีก็บ่เป็นหยังเออ
ก็เลยเอาไปตามนั้น
เจ้าก็ทำมาหากินของเจ้า เจ้าปลูกโม่ข่อยงานตำรวจจะว่าเฮ็ดหยังซั่นก็ตรวจตาบ้านช่องเท่านั้น
ตรวจเข้าใจตรวจนั่น
เหี่ยวอยู่นี่เลยเก่ง
ไปก็สิเป็นหยังเนี่ยนี่มันเป็นหยังเนี่ยคือบ่ได้คนนะบ่ได้เฮ็ดหยังเสียหายเจ้าก็เบิ่งเอาแหละไงแล้ว
บ้านอยู่นี่แหละครับ
เออ
บ่เป็นหยังคันเฮาบ่มีบ่ผิดหยังเจ้า
ต้องโวยวายใส่ตำรวจก่อนหลายคือตำรวจเป็นผู้ร้ายให้ขโมยกระดอก
บ้านอยู่เมืองบานี่มันว่า
แม่นค่ะ
เออ
ถ่ายรถ
ก็ถ่ายไว้รถอ่ะสิเป็นหยังตำรวจก็เฮ็ดงานตามของตำรวจ
งานเขาก็ตรวจสอบตำรวจคือกันนั่นล่ะ เฮ็ดถือเขาบ่ว่าน่ะ
ก็ถือว่าสิได้เฮ็ดผิดเนี่ยก็เห็นคนจุ่มๆกันอยู่นี่ก็นึกว่ามีมั่วสุมการพนันหรือว่าเล่นหยังกันก็เลยขี่จวดเข้ามา
มันบ่มั่วสุมเนี่ยครับนี่มันเป็นสวนเนี่ย
มันสงสัยผมก็สงสัยเขาก็ไปเล่นในสวนนั่นน่ะมื้อน่ะผมก็จับอยู่สวนยางเขาไปเล่นในสวนยาง
เ
เออ มื้อนั้นให้ลูกก็เล่นอยู่หยังก็อยู่นะหันบ้านเมืองบา
ยางมันจับรถเนาะ
เขาไปรี่เล่นในตามทงตามไห้ตามหน้าเจ้าก็ฮู้จักอยู่บ่เห็นบ่เบิ่งข่าวน่ะ
อันนั้นก็ว่าโอ้ยอย่าไปถามซื้อหรอกครับ
บ่ได้ซื้อดำ
ผมมีสิทธิ์บ่ตอบได้บ่ครับเนี่ย
บ่ได้ซื้อดำค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอ้ยเดี๋ยวเขากำลังเอาบัตรปปส
เออท่านจะได้บ้าน
เอามีหยังดอกเด็กน้อยอยู่นี่เพราะว่าผู้ใหญ่อยู่นำตลอดจ้ะ
ครับครับผมก็บ่ฮู้หรอกว่าไผมีบ่มีตำรวจก็เฮ็ดงานไปตามหน้าที่ของตำรวจนั่นล่ะ ถ่ายไว้เป็นหลักฐานน่ะดีแล้ว แต่อย่าท่านไปแชร์ล่ะอย่าเว้าคำเว้าที่ว่าบ่ดี
โอ้ยผมกับเพิ่นก็ราชการคือกันนั่นล่ะเพิ่นก็บ่กล้าเสี่ยงคือกันนั่นล่ะหน้าที่มันจริงน่ะนะไปเฮ็ดงานโรงพยาบาลศรีกันก็ไปโรงพยาบาลแต่ข้าราชการเพิ่นว่าจะมาแบบนั้นมาแบบบ่มันบ่แม่นแม่นบ่ถ้ามาก็ขอเบิ่งดีขอให้นะให้ความร่วมมือทุกประการ
เจ้าก็เห็นขี่รถมาแบบนี้บ่ได้มีเจตนาที่เฮ็ดจักเจ้า
มันบ่มีหยังก็แล้ว
นี่เททิ้งได้ป่ะครับ
เอ้ยผมให้ตัวทุกคนน่ะ
ตรวจแล้วบ่มีก็พากันไปเฮ็ดสวนไปเข้าใจวิธีการเฮ็ดมันบ่ได้ยากดอก
ก็ฮู้จัก
มันว่าทะเบียนรถครับนี่ขอนแก่น
ผู้ใดเป็นคนขอนแก่น
นี่แหละค่ะโน่นนี่แหละ
เจ้าได้เมียโอ้ผัวเจ้าอยู่
แม่น บ่มีหยังเนาะ
บ่มี ก็ซุมเจ้าก็สร้างจากมีปฏิกิริยา ก็เฮาก็ตำรวจก็เห็น
เอา ก็เขาลงมาจังซี่ เจ้าตกใจบ่ เอา
ตกใจแล้วเนาะ เจ้าก็ได้เนาะ
มันบ่แม่นเด้อค่ะ อันนี้นี่เว้าตามความจริง คันลงมาแบบนี้มันก็ตกใจ
เบิ่ง นี่ตำรวจลงมาก็ลุกปุ๊บปั๊บ มันก็
มันเอา มันก็มันก็ตื่นเนาะ
สัญชาตญาณ สงสัย
เออ แม่นผู้ใดเข้ามาคือปกติ บ่ได้มีคนเข้าสวนอยู่แล้ว มีแต่ไทเจ้าของเขา อันนี้บ่ฮู้ดอกนี่ แต่ว่าเพิ่นมาหลายคน มันนี่มันก็น่าสงสัยอยู่ล่ะ
มื้อหนึ่งก็เข้ามาแล้ว มื้อหนึ่งก็
เขามานั่นน่ะ เพิ่นมาเฝ้า เพราะว่าเด็กน้อยหมู่นี้ไปอีกสวนหนึ่ง สวนไปซอยพี่น้องอยู่นาทอน
โอ้ย แฮงเฮ็ดใส่ลาวใส่แล้ว
อันนี้บ่ใส่ลาวดอกค่ะ ปล่อยแบบนี้
ตรวจข่อยบ่ ตรวจข่อยบ่
ไปพากันเฮ็ดบาดนี้ครับ
ตรวจ ไปตรวจ ข่อยก็ตรวจนะ
คนเฮามันมีสัญชาตญาณอยู่ คันคนเป็นตำรวจ
บ่ คันว่าอยากได้บัตรก็สิเอาให้
คันเบิ่งว่า เออ คนนี้ให้ความร่วมมือดี เป็นหยัง เฮาเบิ่งสัญชาตญาณตำรวจ มีวิจารณญาณของตำรวจ
ข่อย เจ้าถามว่าข่อยชื่อดำแม่นบ่ เออ นั่นล่ะถูกต้องแล้ว
เจ้าก็
เรื่องเรามื้อนั้นเขาบ่อยู่ ว่าตำรวจเขาสวนเอาอีหยัง
บ่อยู่ก็มาเห็นจังซี่แหละก็มา
บ่แม่นเขาไปเลี้ยงเขา
ไปนี่ ว่าข่อยมัน 50 กว่าเด้ ครับ นี่ยังก็แวะมาได้ครับ สามารถถูกต้องมันยินดีถูกความร่วมมือกันครับ มีหยังขอแวะได้นะครับ